ต่ายชุติมาเคลียร์ชัดความสัมพันธ์ทิมพิธากับการเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งลั่นมีคนขอแต่งงานแล้วกำลังเป็นที่จับตามองครับกับความสัมพันธ์ของต่ายชุติมาและทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยเฉพาะในช่วงที่มีการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับรวมถึงตอนนี้ทิมพิธาเองก็กำลังได้เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทยด้วยนะครับล่าสุดต่ายชุติมาได้มาร่วมรายการแย่งซีนของแพรรี่ไพรวันโดยเธอได้ออกมาเคลียร์ชัดถึงสถานะของเธอกับทิมพิธาครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานะมีความเป็นพ่อและแม่ของลูกสาวอย่างน้องพิพิมพ์เท่านั้น ส่วนจะมีการขยับสถานะไหมต่ายตอบเลยนะครับว่าไม่ครับ ซึ่งสถานะของความเป็นพ่อและแม่ตอนนี้มันก็แฮปปี้ดีอยู่แล้ว ส่วนการแชร์ภาพแต่งงานที่ผ่านมาที่ทำเอาหลายคนฮือฮาแล้วก็คิดว่าเธอจะมาแซงคิวนั้นต่ายบอกว่าเธอตั้งใจจะแซวเล่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่คิดที่จะมาแซงคิวอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้ต่อคิวมาตั้งแต่ตอนแรกครับ เธอบอกว่าเธอออกจากแถวไปนานแล้ว และจะให้มาต่อใหม่นั้นคงจะไม่ต่อแล้วสิทางด้านของเพรรี่ถามว่าแล้วโดนพาดพิงโดนแซะแบบนี้เนี่ยอยากฟาดกลับไหมต่ายบอกว่าอยากฟาดมาก คือถ้าพูดเรื่องจริงเนี่ยจะไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่ส่วนใหญ่จะรู้สึกหงุดหงิดที่ไม่รู้และจะพูดทำไม เห็นแล้วแบบดูมั่นมาก แพรรี่ถามต่อกันว่าแล้วไม่อยากเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งเหรอต่ายบอกว่าไม่เลย มันเหนื่อยเกินไป การไปไหนแล้วสื่อจับจ้องเนี่ยมันไม่ใช่ feel ของเธอ ส่วนเรื่องของหัวใจต่ายชุติมาได้เปิดเผยครับว่าตอนนี้มีคนขอแต่งงานแล้วครับ โดยเมื่อปีที่แล้วเขาคุกเข่าขอแต่งงาน แต่แหวนเนี่ยผิดไซส์ก็เลยใส่นิ้วอื่นครับ